อ่าสวัสดีค่ะ มาพบกับน้องจูโน่อีกนะคะ ที่เดิมเวลาเดิมเลยนะ ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะคะ น้องจูโน่ก็แก้ธงแล้วนะ แก้เชือกแล้วนะคะ เตรียมตัวชักธงชาตินะคะ อ่า เพื่อนๆเห็นไหม อ่า <laughs> ลุงหมังยังไม่หกโมงเลย แต่อีกนาทีเดียวนะคะ อ่า เรามาดูนะคะ ว่าวันนี้น้องจูโน่จะร้องเพลงชาติไหมนะ อ่า วันนี้ท้องฟ้ามืดนะคะ เหมือนจะมีฝนเลยเนาะ ร้องเพลงด้วยค่ะ <laughs> เรียบร้อยนะคะ ชักไปด้วยนะ แล้วก็ร้องเพลงชาติไปด้วยนะคะ อ่า ความสุขนะคะ <laughs> ไปให้สุดนะคะ อ่า ดูน้องจูโน่นะคะ น้องจูโน่แก้ธงชาตินะคะ
แกะดูดิตาดูด้วยแกะ เออไม่ดูไม่เห็นได้ไงอ่ะ เก่งครับ เออแกะอะไรต้องดูด้วยดิ ถูกเปล่าอ่ะไม่ดูอ่ะถูกเปล่าอ่ะ
ดูนะแอบดูน้องจูโน่กันนะคะ
แกะเชือกต้องดูเชือกด้วยมันไม่ออกได้
ดูน้องจูโน่นะ ดูน้องจูโน่นะ
เอาแกะ ไม่ต้องพับหรอก วันนี้ไม่ต้องพับ พับพรุ่งนี้ ใช่ที่ไหนอันนั้นอ่ะ เป็นฝอย เดี๋ยวลุงทำให้จะได้เป็นฝอย ได้เดี๋ยวลุงทำให้
ต้อง น่าต้องไปแดงทุกตรงเลยนะ ตรงมันเป็นอะไร
ได้ได้ได้ ไอ้วิ่งตัววิ่งไหนใส่เข้าไปเอาวิ่งตัวไหนใส่มาเลย
แกะออกไหมอ่ะ
นะ ไป จัดการ การเลย
ลงมาเลย
การมากเลย
อ่า มาเร็วพี่โน่
มันมองว่าลุงอาจจะพับธงหรือเปล่า
พอแล้วลูก
การได้เปล่า
ได้
ดึงดึง
ไม่ต้องเอาเบอร์เลยถูกมือ
เอาไม่เป็นไรดึงดึง เอา การ
ยุ่งกันเลยสีแดงค่ะ
การดีๆดิ
เริ่มรบกัน
ขึ้นไปข้างบนดิ จะถึงไหมอ่ะ เอาจัดการเอาเอาดึง
กันเหมือนเลย
ไม่ได้ไม่ได้กลับมากลับมา มา วางนี้จริงเลย
เหมือน
เดี๋ยวพันลุงข้างหน้านี่
อืม
เร็ว ข้างหน้านี่เอา เอาผูกผูกนี่ ผูกเลย อันนี้อันนั้นไม่ถึงเอานี้
สงสัยพรุ่งนี้จะอดชักแล้วนะ
มองว่าจะพับธงหรือเปล่า
<laughs>
แหมเฝ้ามองจริง บ้านยายจุ้มได้พับธงสามเหลี่ยม
อ่าเคารพด้วยลูกเคารพ ก้มหัวด้วยครับ โอ้โห
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้
อ้าว
รับไม่ว่าอย่าลืมกดติดตามติดตามต่อไปด้วยครับ
พูดดังๆดิไม่ได้ยินเลยครับ
อย่าลืมตามติดตามตัวน้องต่อไปด้วยครับ
อ่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องจูโน่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจูโน่ทำคลิปต่อไปนะ น้องจูโน่ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ